อีกหนึ่งการเดินทางในวันนี้นะคะ ก็คือการลงพื้นที่ที่อบต.คูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้มีประชุมนัดแรกของคณะกรรมการส่งเสริมการผลิตการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะตำบลคูเมือง หรือคสส หรือถ้าเราจะพูดให้เข้าใจอีกงานหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพลเมืองอาหารค่ะ เป็นกลไกของท้องถิ่นจับมือกันกับหลายภาคส่วน ที่จะส่งเสริมให้เกิดทั้งการผลิตและการบริโภคอาหารปลอดภัยในระดับตำบลนะคะ ที่นี่เริ่มต้นเป็นที่แรกของจังหวัดอุบลราชธานีในการนำความคิดแนวคิดของสภาพลเมืองอาหาร มาเริ่มต้นทำงานกันที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งในเก้าตำบลที่ทำเรื่องของโรงเรียนกินสบายใจ ที่แห่งนี้มีโรงเรียนกินสบายใจอยู่สองแห่งนะคะ ในตำบลคูเมืองก็คือโรงเรียนบ้านคูเมือง และก็โรงเรียนบ้านดอนพะอุงค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ
ท่านนายกกำลังพูด ก็มีท่านรองทั้งสอง ท่านเลขานายก มาครบครับ ท่านปลัด ท่านรองปลัด ท่านผอ.กอง ท่านหัวหน้าสำนักปลัด มาครบ ท่านสอบต มาเจ็ดจากสิบสองนะครับ
นี่แหละค่ะ เราจะทราบว่าหลายภาคส่วนในตำบลคูเมือง ได้เข้ามาร่วมเวทีในวันนี้ ซึ่งท่านนายกอบต.คูเมือง ก็ได้กล่าวต้อนรับแล้วก็ให้แนวทางสำหรับการขับเคลื่อนงาน เนื่องจากตำบลคูเมืองเนี่ยเป็นตำบลแห่งความยั่งยืนที่อำเภอวารินชำราบยกให้เป็นหนึ่งตำบลของอำเภอวารินชำราบ เนื่องจากหลายภาคส่วนของอบต.คูเมือง ตำบลคูเมืองเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีกันค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าคูเมือง ตำบลคูเมืองได้รับการยกย่องจากทางอำเภอ เรามี สิบหก ตำบล และกระทรวงมหาดไทย มีนโยบายที่ว่า หนึ่งอำเภอต้องหนึ่งตำบลที่พัฒนาแบบยั่งยืน ให้คัดเลือกไป เป็นโชคร้ายของตำบลคูเมือง ที่ได้รับโครงการนี้จากทางอำเภอ นายอำเภอพูดกับนายกในที่ประชุมประจำเดือนของอำเภอว่า อำเภอได้เลือกตำบลคูเมือง ให้เป็นตำบลพัฒนาแบบยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ นายกว่ายังไง นายกก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งว่า ผมไม่รับหรือว่าจะรับวะ นะครับ ก็หลุดปากไปว่า รับครับขอขอบคุณท่านนายอำเภอ ที่ และผมถามย้อนไปว่าทำไม จึงเลือก ตำบลคูเมือง ท่านตอบว่าตอบโดยทันที ผมยังถามไม่สุดความ เพราะคูเมืองมีความสมัครสมานสามัคคีกันระหว่างท้องถิ่นท้องที่และส่วนราชการอื่นไม่ว่ารพสตและโรงเรียนใหญ่ นะครับทุกภาคส่วนสามัคคีกันดี อันนี้คือ เกียรติ ที่เราได้รับ แต่ว่าเราจะรักษาเกียรตินี้ได้หรือเปล่า ก็อยู่ที่คนดู อยู่ที่ผลงาน อยู่ที่คนชม นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ เราจะมา แต่งตั้งกรรมการ ทุกภาคส่วนที่กล่าวมาแล้วนะครับว่า ว่าจะเป็นทีมงานที่มีความเข้มแข็ง ตามที่ทุกฝ่าย ทุกหน่วยงาน มองมาที่คูเมือง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในการดำเนินการก็คงจะเป็นทางสสส ดำเนินการในรายละเอียด นะครับ
หลังจากที่ท่านนายกอบต.คูเมืองได้กล่าวต้อนรับและให้แนวทางกับพวกเราแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ประธานกรรมการมูลนิธิสื่อสร้างสุขนะคะ อาจารย์นภาพันเพ็ง ซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการทั้งในระดับชาติและก็ในระดับท้องถิ่น ก็จะได้มาให้ความเห็นหรือทิศทางประสบการณ์บทเรียนของการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน โดยใช้ธรรมนูญชุมชนหรือสภาพลเมืองอาหารเนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะมีหลายเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการทำงานให้เกิดขึ้นจริงค่ะ
สำหรับประเด็นในวันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นการริเริ่มของการที่เราจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งทีนี้ผมขอเชื่อมโยงนะครับว่าเชื่อมโยงว่าสิ่งที่เราทำนี้มันจะไปเชื่อมโยงในระดับจังหวัดได้อย่างไรจะไปเชื่อมโยงกับระดับชาติได้อย่างไรผมเองในฐานะที่เป็นอดีตนะครับ กรรมการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับมาสองวาระด้วยกันและก็เป็นอดีตกคปด้วยเป็นอดีตกรรมการของสมัชชาจังหวัดด้วยเราพบว่าสิ่งที่เราทำนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งของ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือว่ากรรมการสุขภาพแห่งชาติเขาเรียกว่ากลไกคือธรรมนูญตำบล ซึ่งธรรมนูญนี้มันจะต่างไปจาก ธรรมนูญที่เรารู้จักคุ้นเคยคือรัฐธรรมนูญ บางพื้นที่เขาจะหลีกเลี่ยงใช้คำว่าธรรมนูญเพราะดูมันเป็นคำที่ใหญ่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ใหญ่มากศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ขณะเดียวกันดูมันจะไปเกี่ยวข้องกับการปกครองพอพูดถึงธรรมนูญเราจะนึกถึงอะไรครับการเลือกตั้งโอ้เลือกตั้งแล้วมาเออมาตั้งอยู่ที่อบต.คูเมืองด้วยทีนี้ครับเอ๊ะหรือว่าท่านนายกจะตั้งธรรมนูญขึ้นมาอะไรขึ้นมาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นบางพื้นที่เขาจะเปลี่ยนจากคำว่าธรรมนูญกลายเป็นอะไรครับเป็นข้อตกลงร่วมหรือสัญญาประชาคม เกิดขึ้นในชุมชนนั้นว่ามีข้อตกลงอย่างไรทีนี้ตัวธรรมนูญนี้มันไม่ได้เกิดจากการที่เรายกร่างขึ้นมาเพียงแค่คนสองคน บางพื้นที่การยกร่างธรรมนูญนั้นคือใช้ปลัดอบจปลัดอบตท่านนายกนะครับสภายกร่างประมาณ สี่ห้า คนแล้วก็ประกาศใช้ถ้าเผื่อประกาศใช้อย่างนี้เมื่อไหร่นะครับ สุดท้ายคือดำเนินการต่อไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไร เพราะมันเป็นข้อตกลงของคนห้าคนยกร่างขึ้นมา แต่ชุมชนเป็นไงครับ ไม่ได้มีส่วนยกร่างไม่มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่ประกาศใช้เขาจะรู้ว่าโอ้ยข้อตกลงนี่คอยบ่เอาหรอกว่าท่าน มันบ่คือ ก็จะมีอาการขีนใจทีนี้ครับ พอขีนใจก็คือไม่อยากทำตามเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อธรรมนูญมันจะทำได้จริงมันจะต้องเป็นการยกร่างและก็มาสอบถามความเห็นของชุมชนว่ายกร่างข้อเหล่านี้เราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแล้วมันจะต้องเป็นคล้ายๆว่าเป็นฉันทามติให้ทุกคนนี้เห็นลองซองลองซองไปด้วยกันครับซิงซองลองซองนะครับเห็นไปด้วยกันมันจึงจะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งขึ้นมาตอนนี้เป็นกรรมการขึ้นมาเพื่อที่เราจะขับเคลื่อนมันจะต้องเป็นข้อตกลงที่ร่วมกันทุกฝ่ายนะครับทุกฝ่ายแล้วผมดูโครงสร้างของผังที่น้องบอยยกร่างมาคุณเอกรัตน์ยกร่างมานะครับสามสิบเจ็ดคนนะครับเพราะว่าโอ้คือหลายแถวนั้น บอกว่าคือพื้นที่บอกว่าสามสิบเจ็ดคนนี่คือคนสำคัญที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราสร้างการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตอนนี้มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมนูญและธรรมนูญนี้เป็นเครื่องมือของการขับเคลื่อนเรื่องของสุขภาพในระดับตำบลและมันจะไปเชื่อมโยงกับจังหวัดคือมันเป็นส่วนหนึ่งของสมัชชาสุขภาพจังหวัดด้วยและตัวสมัชชาสุขภาพจังหวัดนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงไปถึงระดับจังหวัดและระดับชาติด้วยแล้วถ้าเผื่อเราประสบความสำเร็จนะครับมันจะกลายเป็นโครงการนำร่องทำให้พื้นที่อื่นๆเป็นไงครับ เข้ามาศึกษาดูงานอย่างที่ท่านนายกกล่าวเอาไว้ว่าเราจะกลายเป็นโรโมเดลให้คนอื่นนี้เข้ามาศึกษาดูงานทีนี้ขณะเดียวกันถ้าเผื่อมันประสบความสำเร็จจริงๆนะครับเราจะเป็นพื้นที่นำร่องแล้วคนมาดูงานแล้วเขาจะเอาความคิดนี้ไปเผยแพร่ต่อ เหมือนกับเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินเคยได้ยินไหมฮะ ธนาคารน้ำใต้ดินอยู่ที่บ้าน อยู่ที่อำเภอ น้ำยืนที่บ้าน เก่าขาม จุดเริ่มต้นตรงนี้ฮะจากเก่าขามนี่ครับมันไปแพร่อยู่ที่ภาคเหนือครับมันไปที่ภาคใต้ครับไม่ไปภาคอีสานครับแล้วก็คนที่สนใจมากคือท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ปรากฏว่าท่านสนใจมากคือเราเอาไปโชว์อยู่ที่มหาดไทยแล้วตัวท่านเองเห็นแล้วเห็นว่าโครงการนี้น่าสนใจท่านก็เลยลงมาดูงานพื้นที่ที่เก่าขามครับเพื่อเอาโครงการนี้ไปเผยแพร่ต่อนี่คือความสำคัญว่าต้นคิดนี้เกิดจากที่เก่าขามคือระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับของเราถ้าเผื่อเราประสบความสำเร็จนะครับมันก็จะกลายเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เรามีความภาคภูมิใจแล้วก็ถ้าเผื่อประสบความสำเร็จจริงนะครับอย่าลืมว่าต้องเกิดความยั่งยืนด้วยว่าทำอย่างไรที่จะเกิดความยั่งยืนต่อไปนะครับความสำเร็จนี้จะไม่ได้เกิดจากท่านนายกคนเดียวแต่ว่าคือทุกคนสามสิบเจ็ดคนเป็นไงครับต้องมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมตรวจสอบอย่างแท้จริงและผมเองก็ขอให้ความฝันของเรากลายเป็นความจริงนะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ในระยะยาวเนี่ยวงจรตัวนี้น่าจะ
หลังจากนั้นเราก็ได้ฟังความเห็นของ
หมุนเกี่ยวไปได้เรื่อยๆมีน้ำมันหล่อลื่น
คณะกรรมการซึ่งเป็นผู้นำ
บางสิ่งเราไม่เคยได้ยินเราก็ได้ยินนะครับ บางอย่างเราคิดว่าไม่น่าจะเห็นเราก็ได้เห็นนะครับ
ในส่วนของท้องถิ่นนะคะเช่น
คิดว่า
ท่านปลัดและก็หลายๆท่านนะคะได้
มีแต่ได้กับได้นะครับในอนาคตที่เราจะมองไปข้างหน้านะครับแล้วก็สามารถที่จะ
เข้ามาให้ ข้อคิดเห็นต่อทิศทางแนวทางการดำเนินงาน
ทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับ
เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน
รมด้านการผลิตการแปรรูป และการตลาดให้กับเกษตรกร
สภาพลเมืองอาหารหรือ คสสคณะกรรมการชุดนี้
และผู้ประกอบการในชุมชน
ได้ทำงานกันและก็เกิดผล
เราคงไม่มองสภาอาหารเราเป็นหน่วยงานราชการเราจะใช้ความเป็น
อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ในส่วนของเรานะครับในส่วนของอบต.คูเมืองท่านนายกบอกแล้วว่าอำเภอยกให้เป็น ตำบลพัฒนาที่มีความยั่งยืนซึ่งมีความสามัคคีซึ่งท่านทั้งหลายมาวันนี้ถือว่าท่านท่านมีความสามัคคีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะมาช่วยกันในการดำเนินงาน เกี่ยวกับ สภาวะภาวะโภชนาการของเด็ก นั่นก็หมายความว่าซึ่งประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึง ที่เกี่ยวกับว่า นโยบายของรัฐบาล อยากจะให้เด็กเนี่ยได้ได้รับโภชนาการที่ดีเป็นคนเรียนดีเป็นคนเก่งนะครับแต่งบประมาณที่ให้นะครับมีจำกัด จำกัดมากนะครับหัวละเท่านี้เท่านี้ตามจำนวนนักเรียนนะครับ อันที่สองที่เกิดเป็นประเด็นเกิดเป็นปัญหาก็คือ ท้องถิ่นมีงบประมาณนะครับอยากจะให้ก็ให้ไม่ได้ท่าน เพราะเขาจำกัดว่าเนี่ยโรงเรียนนี้ก็ทำได้โรงเรียนนี้ก็ทำได้ เพิ่มเติมไม่ได้ถึงอยากให้ก็ตามก็เลยมีการเสนอกันในครั้งที่แล้วนะครับว่า จริงๆแล้วเราทำบุญไปนู่นไปนี่ไปวัดไปนู่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนก็เคยเห็นนะครับบุญคูณข้าวอะไรพวกนี้มีการดำเนินการเยอะแยะมากมาย ผมต้องขอบคุณทั้งทุกโรงเรียนนะครับที่ที่ดำเนินการให้กับเด็ก ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องความสะอาดเรื่องอาหารปลอดภัยอะไรพวกนี้ที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับมันยังไม่เพียงพอเพราะว่าเราให้ความสำคัญนะครับ เด็กอบตเองนะครับตอนนี้เวลานี้เนี่ยดำเนินการแม้กระทั่งว่าเริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะครับเริ่มตั้งแต่ในครรภ์แล้วที่มีการประสานงานกับพมจ.นะครับมีการส่งเสริมที่จะให้นม เรามี นมแคลเซียมเนาะนมแคลเซียมให้กับตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะครับมีสวัสดิการมีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะดูแลต่อจากนั้นก็เป็นเด็กสองขวบที่นำมาอยู่ที่เรา อยู่ที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับคุณครูก็ต้องเอาใจใส่นะครับในพัฒนาการ ผมเคยถามทางโรงเรียนแล้วว่าเด็กที่ไปจากศูนย์เด็กเราไปยังไงบ้างเขาก็ตอบว่าไปได้ดีนะครับถ้าทางโรงเรียน อนุบาลหนึ่ง สอง สามบอกว่าไม่ดีก็จะมาขันรพสตต่อก็ไม่ใช่สพดครับสพดไม่ใช่รพสต ไม่ใช่รพสตนะครับรพสตมาดูให้ฟัน ฟันเด็กถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาช่วยกันตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้ เด็กมีความสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้ปกครองจะไปโยนให้โรงเรียนจะไปโยนให้ศูนย์เด็กอย่างเดียว เราต้องมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลเขาเพราะเด็กคือกำลังสำคัญของประเทศกำลังสำคัญของหมู่บ้านชุมชนเราที่จะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต แต่ถ้าเขามีอาหารที่ไม่เพียงพอหรือมีอาหารที่ไม่ดีพอเขาก็มีระบบคิดมันก็ลำบากที่เขาจะแข็งแรงเมื่อเขาไม่แข็งแรงก็ไม่สามารถที่จะคิดได้ในสิ่งที่มันถูกมันต้องได้นะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะครับที่ท่านทั้งหลายที่มาเนี่ยจะต้องมาช่วยกันระดมความคิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการ หลักหรือกรรมการที่จะต้องช่วย ในส่วนร่วมต่างๆที่จะต้องมีนะครับ ให้พวกเราได้ระดมความคิดกันนะครับ คูเมืองสามารถทำได้ทุกเรื่อง แต่วันนี้ขอให้ทำเป็นเรื่องดีๆทำได้ไหมครับ ได้ไหมครับ อ่าได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้นำทั้งทั้งทั้งผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารท้องที่นะครับมาร่วมกันผมคิดว่าวันนี้เรามีข้อสรุปที่ดีแน่นอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เข้าใจนะครับผม ครับ
แล้วก็ถ้าถ้ามองให้สอดคล้องกับที่บอยนำเสนอก็คือว่า ในในโลกของเราปัจจุบันเนี่ยมันกำลังพูดถึงเรื่องของ สภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืนใช่ไหมครับ แล้วทีนี้พอมาถึงระดับประเทศก็จะมีคณะกรรมการ อาหารในระดับประเทศแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างประมาณเดือนก่อนเนี่ยสสสลงพื้นที่มาก็มาเห็นว่าอุบลราชธานีเราเนี่ยครับ มีจุดแข็งคือ ยังคงมีการขับเคลื่อนงาน คณะกรรมการอาหารในระดับจังหวัดอย่างเข้มข้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมา คุยกันวันนี้อีกรอบนึงก็คือว่าเราจะมาคุยกันเพื่อให้เกิดคณะกรรมการ อาหารปลอดภัยในระดับตำบลคูเมืองนะครับซึ่งพอมาดูทุนทางสังคมของคูเมืองแล้วเนี่ยฮะ เราก็จะมีทุนที่สำคัญอย่างมากเลยก็คือ มีตัวธรรมนูญของตำบลที่เขียนไว้แล้วแล้วก็ได้มีการขับเคลื่อนมาแล้วโดยทางอาจารย์อินทิราทางประชาสังคมแล้วก็หลายๆส่วนนะครับวันนี้เสียดายท่านกำนันเพชรรัตน์ไม่ได้มานะครับ เพราะนั้นก็เห็นตรงนี้แล้วเนี่ยก็เลยคิดว่า คงไม่ยากที่จะเกิดคณะกรรมการอาหารปลอดภัยในระดับตำบลขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้ามาดูทุนในพื้นที่อีกนะฮะทุนก็คือว่าไอ้ตัวที่มันเป็นจุดเด่นนะครับ คือผมอ่านดูแล้วเนี่ยก็มีทางผู้บริหารซึ่งก็เห็นแล้วว่าทางท่านนายกเนี่ย เข้มข้นมากแล้วก็เอาจริงกับเรื่องนี้นะครับทางผู้บริหารและการนำในชุมชนเนี่ยเข้มแข็งหน่วยงานภาคีไม่ว่าจะเป็นรพสตไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าโรงเรียนก็ต้องการเป็นเจ้าภาพนะครับ มีนโยบายบูรณาการก็คือธรรมนูญมีการสนับสนุนด้านการศึกษาและด้านการเกษตรนะครับมีทุนทรัพยากรที่ดีครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะซึ่งที่นี่มี จี ไอ เนาะเป็นข้าว จี ไอ ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีป่าชุมชนมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับอันนี้คือทุนทางทรัพยากรและก็ทุนของ ในส่วนของทุนมนุษย์นะครับทีนี้พอมามองเรื่องวัฒนธรรมก็มีแหล่งเรียนรู้มีศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนามีกลุ่มเศรษฐกิจมาตรฐานข้าว พี จี เอส นะครับ แล้วก็มีข้าวกล้องงอกทองม้วนมีขนมโดนัทมีผักชีมีผักพาย ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากในการที่จะชวนกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนและออกแบบแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับนี่สิ่งสำคัญคือวันนี้อาจารย์นภาก็พูดแล้วว่า ทางสื่อสร้างสุขเองก็เป็นองค์กรที่ทำงานเรื่องของสื่อแต่ว่ามาสนับสนุนเรื่อง พี จี เอส กินสบายใจคือการรับรองมาตรฐาน แล้วทางเราเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อให้เป็นโมเดลระดับประเทศผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ก็คือว่าผมมีโอกาสไปทำสารคดีอยู่ที่ ตำบลเมืองแก่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะฮะอำเภอสตึกหรือจอมพระไม่แน่ใจที่นั่นเขาจะมีเรียกว่าครัวกลางเป็นอาหารเป็นอาหารเสริมของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทีนี้มันก็เป็นเหมือนว่าที่นั่นเนี่ยเป็น โมเดลในระดับภาคอีสานซึ่งผมเองก็ได้ลงไปทำงานที่นั่นซึ่งจริงๆแล้วองค์ประกอบก็ไม่ได้เยอะครับมีครัวกลางของชุมชนนะฮะที่ คอยสนับสนุนอาหารที่เป็นอาหารอินทรีย์เนี่ยเข้ามาสู่โรงครัวของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรงนี้ก็ผลิตอาหารแล้วก็กระจายไปให้กับศูนย์พัฒนาอื่นๆซึ่งมีอยู่ประมาณ สองสาม ศูนย์ในพื้นที่ตำบลอันนี้ก็จะเป็นโมเดลเรื่องครัวกลางในระดับคล้ายๆกับระดับภาคอีสานหรือระดับประเทศไม่แน่ใจนะครับซึ่งผมคิดว่า ถ้าเราจะยกโมเดลแบบนี้มาทำที่คูเมืองก็ก็จะไม่ก็ก็ก็อาจจะมีความยากขึ้นมาก็คือว่านอกจากจะส่งเสริมนักเรียนแล้วเนี่ยอาจจะได้คุยกันว่าไอ้ตัวสุขภาพของ ชุมชนคนในชุมชนเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้ที่จะสร้างขึ้นมาก็คือจะมากำกับ แผนหรือกำกับกติกาที่เราร่วมกันออกแบบนะครับ เพื่อให้เห็นว่าพอมีคณะกรรมการอาหารปลอดภัยระดับตำบลแล้วเนี่ยมีสภาอาหารแล้วเนี่ย คนในชุมชนสุขภาพดีขึ้นหรือเปล่านักเรียนมีโภชนาการดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะนี่ผมก็เลยก็เลยอยากมาชวนเพื่อเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยน น่าน่าจะพอมองเห็นครับซึ่งผมคิดว่าทุนที่ไล่มาสองสามอย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นทุนที่ดีมากแล้วเราก็จะไปสู่สิ่งนั้นนะครับอันนี้ชวนแลกเปลี่ยนไว้ก่อนประมาณนี้ก่อนครับบอยครับขอบคุณครับ
นอกจากได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วเรายังได้ทบทวนบทบาทหน้าที่ รวมทั้งเปิดวงในการรับฟังความคิดเห็นของแต่ละท่าน ว่าท่านจะเสนอแนะ ต่อแนวทางการทำงานยังไงให้คณะกรรมการชุดนี้ได้ทำงานจริง และเกิดผลจริงในพื้นที่ตำบลคูเมืองค่ะ
ผมมองว่าปัญหาของเด็กในศูนย์เด็กเล็กหรือว่าในโรงเรียนนะครับมันไม่มีมันไม่มีปัญหาเพียงแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวคือเรามองน่าน่าจะมองเรื่องของสุขภาวะองค์รวมของเด็กจะต้องเจออะไรบ้างในโรงเรียนในศูนย์เด็กเล็กที่ว่านี้นะครับถ้าที่ผมประมวลอย่างรวดเร็วนะครับว่าเด็กจะเจอก็คือหนึ่งคือเรื่องอาหารปลอดภัยสองเรื่องน้ำที่สะอาดสามคือเรื่องฟันผุ และก็สี่คือเรื่องของอุบัติเหตุ และก็ห้าคือเรื่องของการเข้าถึงสื่อคือมือถือเราพบว่าเดี๋ยวนี้เด็กคือเข้ามือถือแล้วก็มีโรคของสมาธิสั้นด้วยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เด็กต้องเจออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเราไม่น่าจะขับเคลื่อนเพียงแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งมันน่าจะมีการขับเคลื่อนเป็นลักษณะสุขภาวะองค์รวมของเด็กเลยว่าเอ๊ะเราจะขับเคลื่อนอย่างไรแล้วก็บทบาทหน้าที่ของกรรมการคือออกแบบว่าถ้าเกิดเราจะขับเคลื่อนอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างไรจึงจะทำให้เด็กเราเกิดความปลอดภัยจากภัยที่ว่านี้ทำอย่างไรลูกหลานเราจะได้ดื่มน้ำสะอาดทำอย่างไรอาหารเขาจะมีอาหารที่ปลอดภัยนะครับเรื่องฟันผุเพราะว่าบังเอิญว่าผมมีลูกสาวเป็นทันตแพทย์นะครับแล้วเจอปัญหาว่าเดี๋ยวนี้เด็กอีสานบ้านเรานี่คือฟันผุตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบฟันผุแล้วเพราะว่าพ่อแม่คือพ่อแม่ไม่เข้าใจว่าจะต้องดูแลฟันเด็กอย่างไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถเอาตรงนี้ไปลงโรงเรียนพื้นที่ได้ว่า เพราะว่าปัญหามันจะคาบเกี่ยวกันนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุบังเอิญว่าก่อนหน้านี้ผมทำงานกับโอเล่ไปส่งเสริมโรงเรียนปลอดภัยโรงเรียนสีขาวให้แก่มูลนิธิโตโยต้าด้วยนะครับ เรื่องสสสด้วย เราพบว่าเด็ก A มีส่วนอย่างมากที่ทำให้ผู้ปกครองเองสวมหมวกกันน็อกทีนี้ครับ เพราะว่าเขามีเงื่อนไขว่าถ้าเผื่อพ่อแม่จะมาส่งลูกมาโรงเรียน พ่อแม่ต้องสวมหมวกกันน็อก ถ้าเผื่อพ่อแม่ไม่สวมหมวกกันน็อกเราจะไม่ไปโรงเรียน มันก็เป็นไฟบังคับเลยว่าพ่อแม่ต้องสวมหมวกกันน็อกแบบนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำเอาเรื่องเหล่านี้ควบคู่กัน มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ไม่ใช่ว่าขับเคลื่อนเฉพาะเรื่องอาหาร แต่ว่าเอาทุกเรื่องที่เด็กเจอนั่นแหละฮะเอามาประมวลเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องของการสร้างสุขภาวะให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนอย่างนี้ครับครับ
ก็ขอบคุณข้อเสนอ
สำหรับวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ที่จะสร้างการมีส่วนร่วม ในหลายๆภาคส่วนทำงานเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่ตำบลคูเมือง รอติดตามการเดินทางของพื้นที่แห่งนี้ได้ในครั้งต่อไปนะคะ